สบเนี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีไหมอยยิงตนไม้จากนองว n e m o m e n แต่ะอายุตัวสูงใ่กับท่านแล้วอยู่เนี่ยออกมาจากห้องน้ำนองเงดดลไรก็เลยยาเตียงตัวจากน้อยจ้า เงิดไหลเบรียบลอยเลยเอวิลวันซีออเรดี้หมาเริ่มบอกว่าทุกคนเห็นมดแล้วนะวางสีเนาะเ่นกันลยว่าเห็นยังคนว่าส <laughs> <laughs> <sh arp> วัสดีค่ะร้อยเอ็ด สวัสด oh, ีครับเป็นอยังน้อทันเมือนใจกันเก่งจะออกจากของน้ำมาโอ้ไมโครโฟนอ่ไมโครโฟนอ่ไมโครโฟนสวัสดีไหม how are you? it's very bad weather today วันนี้วันนี้ฝนตกฝนตกก็จะก็จะก็จะ สบายดีค่ะท่านเหมือนชาวบอนโจนเนาะชาวชาวเอก็จะก็จะดิเดกอินไทยแลนด์เดียเอาไปก็จะไฟทำอะไรเชียงรายจ้าเชียงรายวิเชนอเชียงใหม่อ่าสบายดีสวัสดีครับอังกีอังกีลาวรอมไม้ไทยแลนด์อันดีสุดไอ้ด้าโบโกอินไทยแลนด์ ผมบอกว่าอุณหภูมิคือทางใต้ลดจากน้อยนอกจากช่วงหนาวหนาววินเตอร์อินไทอแลนด์บัดนอตันตัวในมีโกปาตองวินเตอร์อินเทอแลนด์บัดตันตัวผมบอกว่านานหนาวทางไท้เข้าไปย้อนผู้เกตแต่ย่งห่อนนะจากอากาศกำลังสบายกูดเบสตอร์พี่โคพี่ฝนไทย พี่ผลไทยหลายวิกคอนนอร์ธมาทฮอตนะวิกคอนอินไทยแลนด์ธุมาทฮอตอ่าโอเคเอออินโซโตเซาไทยแลนด์แฮมเมนี่อากัวเมืองเลยเมื่อเช้าจิตจำองศาโอเทรดิจิกลาดีอินอินเลยโปวินชาไอเลยโปวินชาดีวันนี่มูอยู่เลยอยู่จ่ายยู่นี่พี่อยู่อ่านมาท่านแล้ว นี่โยนนั้น visto as a pick about yet you have to look with thing about go kham ya kum try dua ta gomma galamata cambale kom me wa na na hima yim not kambia. ya policih no Tabo <laughs> pian ว่าเปลี่ยนอย่างเป็นช่วงอันสำหรับบ่ไห่หีมะเกาะตำรวจเห็นก็ต้องเสียค่าปรับจ้ะจ้ะกินเกเบลกินเกเบลมาเที่ยวเกาะช้างเกาะช้างอะมาเลยเกาะช้างเกาะช้างเจรานเกาะช้างแมยูเเฟนโกฮ่าไนส์ไนส์พี่ ติดตามชื่อดาราการจาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณคุณดาราการตารากรตารากรมูมูมท่านอันเมินเพื่อน,นไปเพื่อนกระปยุก็กะช่างจ้ะไอจับ k a ก o u t เบ u r ยอเฟ n d นโกเอเวอร m ชามก่อช่างเรากับบอกสามีหนูว่าอ่ากาะช่างสวยอุย้ยไม่เลย <laughs> Quanti gradi qua amore? E tu ask Google. Ehi hey Google, quanti gradi ci sono adesso? Non sentito. No, slip. <laughs> Ehi hey Google, quanti gradi ci sono adesso a Polpenazze? A polpinazzi? เจ็ดองศาจ้าเจ็องศาเจ็ดองศาครับ s degree เรากาลัน่นจาริกีเซมกลับปะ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 น้อกลับปะวันได้ทุกคระเทเลมั่งเดียผมผมไม่โลไมโลไมโล ไม่โลไมโลไมโลไม่โลปวนเปลี่ยนจ้าพี่น้องพี่วนไล่ไม่โลไม่เลิบแดีจังยังไม่ติลบจ้ากวอันเดอกด้อันเดอสิกระับจ้ะเจนอายอันเดอร์ดีกีกระดิแย่อันเดอรดีกี้ยังไงเล่น่าจะมากล้าจะถึงจะติลบมีรูปมีรูปคงหรออีมแฮปอีมแฮปบัมบีนหรอคเบนหรอ พี่พูนจริงดูท่านเหมือนเคเบลเลยรัดเซ็่ขอบคุณครับอ๋อนไม่สวยไม่หรอไม่หรอหลอมากมากไปเที่ยวอิตาลีเดือนกุมภาที่ผ่านมาสวยมากร่องเรือหนึ่งอาทิตย์โอ้ยไอโก้ทูอิตาลีวันอุนเซติมาณโซบิ u ติพูเทคคูดคูดก็จะคูดบิ๊กบอท ฮ่าครูสฮ่าครูครูครูป้าจะป้าจะอังกฤษหนูว่ได้นะจ๊ะรอค่ะอย่าอย่าจะรอจริงจริงหนูจะเบนโลเดียวเบนโลทูอ่า thank you very much จะพีคไทยอีกไทยจะพีคไทยค่ะก็จะ thank you very much ขอบคุณคล้า Bianco. Bianco, white. He's a kid. a Winter, come to Thailand, please. We think about this, but I have to do quarantine, hotel, cannot move from room, I have to pay a lot of money. After, I not know, for come back to Italy, I have to do vaccine or not. Impossible. It's too much thing. Not much sure. <laughs> Not easy. เพิ่นบอกว่าบางายนอกจากเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปกักตัวอยู่โรงแรมแล้วก็บ่สามารถออกจากโรงแรมได้สวัสดีค่ะ Hello Alberto from San Francisco Wow San Francisco Wow Hi mm hmm. How are you ท่านเมือ How is in USA now for coronavirus พี่ฝนเจียวท่านเหมือนพี่พีฝนไทยเลิฟท่านเหมือนน้าวไอคิว thank you very much too much good too m u c good จริงตองคีดจิงตอง too much good people too much good พิ่นบอกว่าคนไทยนิสัยดีจ้ะเพิ่นกะเพิ่นหลังจากที่เพิ่นไปหลายๆประเทศมาพอเพิ่นได้ไปไทยปุ๊บเพิ่นเปลี่ยน จากทุกหลายๆประเทศไปลงที่ไทยเลยจ้ะไอซ์ซับปี้กับบลแฮมแมนี่แมนี่แข่งที่ยูโกบาเวียนยูโกไทยแลนด์เฟิร์สไทม์ยูไลท์อัปเตอร์น็อตน็อตคัมเบียพิวโซโลไทยแลนด์เดียคนไปหลายประเทศจ้ะแต่ว่าพ่อไปไทยปุ๊บติดใจกี่ติเบียเจอไทยแลนด์เดี <c oughs> ยก็จ้ะติเบียเจอไทยแลนด์เ <c oughs> ดี <c oughs> ยเราจะมาคุณคุณมาประเทศไทยมองไหนเนาะจ้ะ <c oughs> I อเ v e า people ต <laughs> a i คุณนกสวยขอบคุณค่ะตัวอิโอเบลล่ะเองพี่ปนไว้เพ่นบอกว่าเ่น่นรักคนไทยจ้ะคนไทยเป็นกันเองเพราะว่าเวลาเข้าไปใสมาใสน่ะจ้ะจะเห็นในแชดเลยว่าเขามาทักไทยเขามาแบบเป็นมีรนะจ้ะบอมี่แบบว่าเออแบบดูถูกยังประมาณนี้น่าจ้ะหรือว่ามีในกระปูกเพราะว่าพ่นในมองเพิ่นบได้เห็นในมุมนั่นน่าจ้ะเลยได อีเลิกพิพินไทยแอนนแฮมโมเยาไทย e about f a ฟ i l y เนาะ a ่า o อาหารไทยฉ the beach of t h a i เล n d มักทะเลมักหาดทรายมักหาดทรายเมืองไทยมักทะเลเมืองไทยจ้ะอีวี่ o ันก็จะนั่นว่าออิง สัมปัติค่ะโอ๊ะไม่โล่อะโม่เลยไม่โล่จิโร่เอคาเมล่าไม่โล่ย่างเขาย่างออกกูจะกินแล้วก็เขาไปนอนนอนแล้วก็ออกมากินท่านเหมือนเว r y ิ u t thank you very much the speak t i ค่ะเยลนดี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 เย็น่ีก็จะมากิ่เยลนดีเยลนดีเย็นดีพัดไทย pizza and uh, in the night t pizza it's a pizza คือจังว่าล่ะจ้าหมูมาเฮ็พิซซ่ากินมื่อคนอาหารไทยกะขอพรขอพรคุณพ่อคุ้มครองขอบคุณจ้าสาธุ it is very bad i hope they will start give vaccine people about america Sorry what? Yeah, about very bad in America no. I, oh. I, um, wait uh, vaccine uh, in Europe too. Wait vaccine. I read the start uh, England first for the vaccine. I hope to one vaccine sure. คนบอกว่าต้องรอวัคซีน vaccine, จะมีวา Italy I I look already, but every people can take a finite Start uh, end of January vaccine in Italy uh, and speak about uh, for the I don't know, end of summer, can vaccine all people want to do vaccine, but in Italy many people don't want to do vaccine because uh, เไม่ราะว่กบ w ว่าอ I w ก n t I ร o n t want to. I will. I will see. s ู e คนบอกว่านอกจากอิตาลีจะวัคซีนวัคซีนจะมาปลายเดือนมกราหรือว่าแต่ว่าหลายๆคนในอิตาลียังบ่ทันอยากันฉีดเพราะว่า ดความถีวัคซีนมาเร็วหรือว่าแบบเฮ็ดปุ๊บป,ปั๊บแบบได้ผลประมาณนี้จ้ะเพิ่งก็เ,กเลยบ่แน่ใจว่ามันมีผลขางเคียงบอสามีก็เลยบอกว่ายังบ่ท่านะสามารถเอ่ยังบ่แน่ใจว่าเพ,พิ่นสีฉีดบอต้องรอเบิ่งก่อน,นก็จังแบบว่าให้เมียฉีดก่อนประมาณนี้อาจจะปีกระเบ้ายูวอนเลดมีดูวัคซีนฟรีมาแมวแมวบลูจ้ะเพราะว่าแมวนี่เป็นแมวที่เฮ้าไปขอเพิ่นมาพี่ป้นอาเก้า ไอ้กาตัวเบอร์ทีเทค f รอมฟร a n c e โอคอะนะ from นี่เหียยอันพอดีพอดีมีมูอันญาติของมูเนีาา่ยจะมีแมวแล้ว่ลออกลูกออกประมาณสี่หาดอัน3หรือสี่ตัวเนี่จจะจำบ่ไรเอช่วงเหาไปเอาอยัางตัวน้นอยๆอูยุนาะจ้า,จาแล้ว่ลบอกว่าเอาไปเลี้ยงซอยเนะ่ย ก็เลยเอามาตัวหนึ่งซึ่งตอนนั้นเฮามีแม่เเกาอยู่ตัวหนึ่งจ้ะที่เห็นอยู่ในคลิปเกาเกาตัวไล่ๆนะ่ะก็จังแม่วิเชียนมาดของเฮาน่ะนั่นแนหะละก็เลยเอามาแค่ตัวหนึ่งเพราะว่ามันเป็นมู่กันนอกจากบ่ได้ไปยังมากมาก็เอามาเลียงเอามาเลียง,าายงบวกกันก็เป็นมู่ตัวเกาแต่ว่าเดี๋ยวกมตัวเกาในช่วงที่เฮาไปไทยช่วงที่เฮาไปไทยเ,เราเลยฝากพี่สาวเพ่ไว้พอ่อกลับมาพี่สาวเพ่นมาห้ยคลืนจ้ะพว่มามันแต่หัก ตัวเก่ามันอายุหลายแล้วจ้ะก็เลยแบบว่ามันจะเชียงใชาแล้วก็บกคอยวุ่นวายอย่างภายในกเน็เลยเพิ่นก็เลยเรียงไดทั้งที่เพิ่นเป็นคนบกคอยมักเลียงสั <c oughs> จ์จันเมือนจันจันเมือนฮักเมียจ้ะจะให้เมียจัดวัคซีนก่อนอันกับเบื้องนั่เรื่อยๆพี่น้องบางที่เบิ้องทีวีเบื้อนเมือเม่อ,อาวานกับเบื้องมัดเมือจ้ะโนก็บม่เข้าขใจ เบื้องช่องไลโซต่กันเทีย่ยงต่กันเราก็เลยว่าคนอิตาลีนะ่ะบ่มีความสุขติเบื้องทุัศน์ช่องไกต์แต่โซจะกันก็คืว่าคือจังไล่การพวกอันทั้งไ่ยกับพวกคดีสีช่วงผู้ประมาณนี่จะจะว่ามันเป็นมันเป็นความจริงไล่การจริงบางที่อันพวเมีย่เพื่อนกับมาโซกันประมาณนี่จะก็ลเลยแบบหนูก็เลยเบิ่งเพื่อนเป็นยังจังมากเบิ่งแบบนี้แทนหนูว่างสิเนาะทั้งที่เบืงกักบเบิ่งเรื่องอันโควิดนี่นะจนะจว่า บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไปเห็นด้วยสองต่างฝ่ายต่างมาเถียงกันประมาณนี้แล้วก็เพิ่นกับเบิ้งข้าวเกี่ยวกับร้านอาหารพวกบาเฮ็ดขนมซึ่งเขาปิดนอกจากเพิ่นก็บเขาอันร้านพวกนี้ก็บ่มีรายได้เข้ามาอันแล้วก็เสียค่าเช่าค่ายังกันก็เบิ้งข้าวเกี่ยวกับอันนี้แล้วจะก็อา่านในในอันในเน็ตในโท,ทรศัพท์นําพูดกลางไม่ได้จ,จําจะแค่เลียนลา่าอัอน มาที่นี่เพื่อนก็มันก็คือจังเมือท่ายเาละจามีออนไฟแอนผู้รักรัฐบาลหรือไฟประชาธิปไตยคือกันมื่อจะคือกันมาทุกประเทศ <c oughs> นอกจากบางคนมันกับมักรัฐบาลอิตาลีเพื่อนบริหารบางคนิ่นกับบมัก,กประมาณนี้จ้ะมีคือก,กันมาพี่น้องบม่ว่าอยู่ประเทศใด <c oughs> แต่สามีเพิ่นกับเพื่อว่าอันใดดีอันใดบ่ดีอันใดแบบว่าแยากแยะนะจ้ะถ้าอันใด รัฐบาลเฮ็ดีเพิ่นก็ดีนอกจากจะมาเพิ่นกับเบิง่งเบิ่งข่าวผู้เก็ตก็มีพี่น้องก็จังหนว่าบางทีก็บเบิ่งคลิปคลิป youtube คลิปอย่างที่คนอิตาลีเพิ่นไปเด็กมีครอบครัวหรือว่าไปทํางานยู่นั่นเพิ่นก็นเฮดคลิปหยังลง youtube จะยังสีจใะเป็นคนเลยจะชอบฟังและเข้าใจค่ะขอบคุณค่ะอันิีไม่สลบอปคันถือบอกไทยมันจะไปออกแข็งแ็งจ้ะเพราะว่าร้นนูแข็งเนาะ เมืงเต่หนูบอกว่าซาอิตาลีบอเรลโรดเพราะว่าอิตาลีรอเรือเยอะแต่ว่าจันทร์น่าได้จ้าแต่ถ้าเป็นเงี้ยเงีน่ะบอเบอร์ได้เอาบบางค่ไทยหนูกับบอเรเนาะจ้าเวลาแต่ว่ากัถ้าไปเห็นงานโรงงานน่ะบอทไทยอยู่พี่น้องแต่ว่าบอทไทยออกเนอเนอเด้หนูก็บเขเข้าใจคือกันจ้ามันโมเมนต์เข้าบอเรลยังมาตั้งแต่เกิดเนาะตั้งแต่เกิดเข้ากับบออีสานเนอะที่อเมริกาเขาจะให้แพทย์ได้พยาบาลก่อน น่าจะเป็นประมาณนั้นจ้ะน่าจะเออกันโนกบไดเันเบิงเข่ามากไหมม <c oughs> ันเป็นยังด่แบบว่ามันยูมาโดนแล้วจ้ะน่าจะเป็นปีจะเกือบปีนึงแลนะ้วน้องพี่น้องมันก็เลยแบบว่าเออเป็นยังทีน่ะเบื่อมากเลยแต่ว่ากระเบิงมามีควรติดเชื้อเพิ่มบอ่อโอกาสหยิกลับขึ้นมาปกติสิมีโอกาสบ่ประมาณนี้ ชอบรอยยิ้มของท่านเหมือนติดตามใหม่สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่นะคะเอามาเลนิรบอยค่ะเปิดเปิดเปิดเพลงเปิด,ปด,ปดพี่น้องจ๊ะหนูจะได้เวลาไปทํามาหาเนาะจ่ะว่ามันยังเราจะไปเนืองเขาเพราะว่ามาเขาไว้เนืองเขาเก็จัจสิเสีดยังเนาะจ้ะเพราะว่าสิปนกัปนประทูกับลวกพักเท่านั้นเพราะว่าเสื่อน พักพิจังหมักบักอื้อน,น้อยบานเท่าน่ะจ้ะต่ว่าเขาเอืญนสูกินีเนาะเป็นสูกินีดูคือเจ้าหมักอื้นอนะเราจะมารวกินกับปุนคิดบอกพอ่พี่น้องคือเ่ปุเนี่ยมันง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าแกเอาไปทู่งนามาใส่น้ำห่อนแล้วก็ปุุมปุป่มันก็นแล้วง่ายๆเนาะจ้ะวัในใดไม่หิ้งพิธีรีตองือจังอาหารไมน่นูอื่นบางที่ก็ทอดไข่พี่น้องบางมือก็ก,กินทอดไข่กับปลาปลาล่าพัด สือปลาพาัดผีเพื่นมาจะโดนโดนปุ่นเพิ่งได้กินจะอันว่าจะอันหนึ่งเขาเนี้ยวกับปนประทูนาล่ะจะ้ะสวีเดนยังนอกจากอันมาท่านน่ละนละอันมาท่านขอโทษได้จ้ะ,จะกะซามีกบอาหารบานเพิ่นพาสต้าเป็นอาหารลัก <c oughs> อาหารลักไล้จะ้ะต้องเป็นพาสตา้าหลอบเทียงเนาะ โดนที่ก็จะเป็นเมนูอาหารไทยเพราะว่าอาหารไทยบค่คยกินช่วงแรงเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันเป็นอันอาหารที่ให้อ้วน <c oughs> เพิ่นก็เลยหุ่นดีจ้ะหุ่นดีได้เพิ่นมันบค่อยกินอาหารไทยช่วงแรงกินกินน้อยๆก็อ้วนจ้ะเพราะว่าเดีวยวกมที่เพิ่นบอกสามารถออกกําลังกายได้บางคนบอกว่าพระย,ยามิสามีห้สามีออกกําลังกายแนนก็บ่รู้ว่าจะออกวิธีไห ซึ่งถ้าออกก็ต้องก็ต้องพยุ่งเพลนยางซื่ง,งาายางในยุจาประมาณสี่หาก้าวก็บาไวแล้วเพราะว่าดุกล่มนี่น้ำหนักตัวลายแล้วก็ขาหน่อยก็ต้องเข้าใจในตรงนี้นอกจากไปไวา่วายน้ำจ้ะว่ายน้ำนะได้แต่ว่าดุกลมที่หนานี่กะกะโบมีสาวว่ายน้ำเพ่นปกติถ้าหนานา้ําเพ่นจะไปไวา่ายน้ำยุขี้นี้จากขี้นี้มันจะเป็นมีสาวว่ายน้ำสำหรับ นำห่อนนำอุ่นนะจ๊ะกลับไปได้แต่ช่วงนี้เขาปิดอยู่ไทยตอนนี้ใส่หน้ากากสบายมากแม่จะอยุ่ทยมันก็ถือว่าเสี่ยงความเสี่ยงหน่อยยุ่งนี่กันหน่อยก็จ่ายทางห้าไปคุกีกับคนหลายๆรักษาจาคข้องมาได้เท่าทุกมือนี่เราจะก็ต้องรักษาต่อไปก็ตัวข็อนุญาตไปทำกับเขาน้องจะพินองจังมาพักันไม่ในคลิปต่อไปอามริคันซาลูตาตุติอเดโซอิโยวาโดคุชินะบอกจามีมาก กูดบายทุกคนกอรไปทำอาหารสวัสดีไอเ่อบาเดียู่ในคลิปสุขสุก่อนเพรจะอพาะอิดร้รักูรักูเทค yourself thank you บายบายสวัสดีค่ะ